สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้นะครับผม มาเป็นคลิปสรุปนะครับ ผล หวยลาวพัฒนาครับผมของวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ของช่องเลขนาคราชนะครับ นะครับ ก่อนไปดูผลสรุปกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชครับผม ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครเขานะครับผม ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดีครับ รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูกันเลยนะครับ ครับผมผล ลาวพัฒนานะครับผม สามตัวบนออกนะครับผม ศูนย์ห้าหกครับ ล่างออกห้าศูนย์ครับ มาดูตัวเด่นครับที่เลขลาดให้รูดไว้นะครับหกกับเจ็ดเข้าที่หกนะครับ หกบนนะครับ หกบน เจ็ดไม่มานะครับ เข้าคู่เด่นไปที่หกนะครับ บน ตรงนี้นะครับ ห้าศูนย์กับห้าหกนะครับเลขข้างล่างนะครับ ต้องขอกราบอภัยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ เลขข้างล่างคัดศูนย์ห้าออกนะครับตั้งศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ตั้งแต่คลิปแรกนี่ครับนะครับกับห้าหก นะครับ เพราะเนื่องจากตัวเด่นนะครับของเลขคลาดนะครับตัวเด่นไม่มีห้านะครับ นะครับจะเห็นได้ว่านะครับ ห้าศูนย์ก็มาล่างนะครับมีห้าศูนย์ ห้าศูนย์มาล่าง ห้าหกมาบนนะครับห้าหกมาบน ยังไงต้องขอกราบอภัยเป็นอย่างสูงนะครับ สูตรก็เป็นอย่างนี้แหละครับยังดีนะครับที่ยังได้รูดหกอยู่นะครับและเลขลาดเน้นไปที่ บนกันล่างนะครับ ก็ยังพอที่จะนะครับผม พอที่จะพูดคุยกันได้อยู่นะครับ ในความเสียหายที่เลขลาดตัด ตัวเจาะตรงๆออกไปนะครับ เนื่องจากตัวเด่นนั้นไม่มีเลขห้าเลยครับผมในสูตรของเลขนักลาดนะครับ ตรงนี้เลขราชขอกล่าว ขออภัยจริงๆครับผมนะครับกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้าดูในคลิปจะเห็นได้ว่าเลขราชคัดออกนะครับตั้งแต่แรกเลยศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าแล้วก็ห้าหก เนี่ยครับสูตรเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันมาตามสูตรนะครับ ถ้ามีห้ายังไงก็เข้าครับตอนนี้มันเป็นเจ็ดนะครับ ครับ ต้องขออภัยครับผม ครับมาดูครับโค้งสุดท้ายเลขราชปล่อยอะไรมาให้นะครับ โค้งสุดท้ายลาวพัฒนานะครับวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันหกสิบเจ็ด รูดบนล่างนะครับเลขราชให้ไปเจ็ดกับหกเหมือนเดิมนะครับเจ็ดกับหกนะครับแต่ตัวมันน้อยลงนะครับ ตัวมันน้อยลง ก็เข้าไปที่หกครับรูดหกบนนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี คงจะเข้าใจนะครับในการทำ นะครับ คลิปตัวเลขให้ชมนะครับ ก็พยายามคัดสรรเต็มที่ครับผมนะครับ ตัวเลขเรามีอยู่ครับตัวเจาะเรามีอยู่ในสูตรเต็มนะครับ ทุกตัวเลยครับผม เลขราชก็เสียใจเหมือนกันครับผมในการคัดตัวเลขออกไปนะครับ ก็มาดูต่อครับเลขราช ให้ต่องวดไว้นะครับให้ต่องวดไว้ เลขนาคราชลาวพัฒนาวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ดูไปก่อนนะครับผม เลขนาคราชทำเสร็จก็นำเสนอไว้เลยนะครับ จะได้มีเวลาหลายวันนะครับ มาดูตัวเด่นกันก่อนนะครับตัวเด่นสองกับห้านะครับ สองกับห้า เลขราชยังไม่คัดบนล่างนะครับสองกับห้า ถ้าเลขราชเขียนว่าเด่นสองกับห้าเราก็คัดอย่างนี้ไปเลยครับออกไปอย่างนี้นะครับ สองตรงไหนบ้างนะครับ ห้าตรงไหนเอ่ย จะเห็นได้ว่าชุดบนกันล่างไม่มีเลขห้านะครับ แต่ชุดล่างกันบนจะมีเลขห้าอยู่นะครับมีห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับ ส่วนตัวเด่น เลขสองนะครับก็มีสองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ ในช่องบนกันล่างไม่มีเลขสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาตรงช่องล่างนะครับล่างกันบนนะครับเลขสอง เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับช่องล่างกันบนมีตัวใดตรงกันบ้างนะ ก็มีสองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งมีไหมครับไม่มี สองสองไม่มี ครับตรงกันไปสองคู่แล้วนะครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ทีนี้มาเช็คในส่วนที่มีเลขสาม สามสี่ สามสี่แปดหกเจ็ด งั้นตัวรองนะครับเลขราชจะทำสีไว้ให้ เลขราชยังไม่คัดให้นะครับผมแค่จะแยกให้ดูนะครับ เป็นส่วนๆไว้ให้นะครับ แยกให้ดูเป็นส่วนไว้ให้ สามสี่นะครับสามสี่ สามสี่นี้ติดอยู่นะครับ มีเวลา สองสาม วันนะครับผม เลขราชก็จะ ในรอบนี้นะครับเลขราชจะ ลงตัว ตัวเด่นให้นะครับชมทำสูตรตัวเด่นให้แล้วก็ นะครับบนล่างนะครับเอาสูตรลงให้ดูเลยนะครับ นะครับ เอฟ ซี จะได้นะครับผมเข้าใจชัดเจนขึ้นนะครับ เลขราชก็ยังเสียใจน้อยใจอยู่ครับกับ การทำให้นะครับ ตัวเจาะที่มีเลขห้านะครับถูกตัดออกไปนะครับ มาดูต่อครับผมสามกับสี่ก็ได้แล้วนะครับแปด หก เจ็ด แปด หก เจ็ด เก้า แปด หก เจ็ด แปด หก เจ็ด เราก็เน้นไปที่ตัวเด่นครับผมสองกับห้าก่อนนะครับ สองกับห้านะครับ นี่สองกับห้าที่เราเห็นคู่สองนี่ก็มี สอง สองเก้า กับสองศูนย์นะครับที่ที่มันตรงกันนะ ครับผม สองเก้ากับสองศูนย์ เรื่องนักราชก็พยายามครับผมทำให้ เอฟ ซี ทุกท่านคัดสรร ทำให้เห็นกัน และเข้าใจกันง่ายๆด้วยครับ แต่ที่สำคัญคือ นะครับ เลขเด่นตัวห้าเมื่อเมื่อ วันที่ห้าที่ผ่านมามันไม่มีห้านะครับทำให้เลขราชตัดตัวเจาะถูก ออกไปนะครับ สูตรก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมเพราะนั้นเวลาที่เลขราชอธิบาย อย่าลูดข้ามครับผมพยายามพยายามฟังนะครับผม เพราะว่าสสถิติครับผมสถิติ เลขราชพูดไปตามสูตรเพราะฉะนั้นถ้า เอฟ ซี ฟังแล้วจะเกิดความเข้าใจ เผื่อได้ไปเทียบเคียงกับอาจารย์อื่นสมัครอื่นแล้วเกิดมีโชคมีชัยนะครับ ถ้าเลขราชจับมาถูก มันก็ดีไปครับถ้าจับมาไม่ถูกก็แบบนี้แหละครับนะเพราะนั้นพยายามฟังนะครับ ทีนี้เลขสองนะครับก็มีอยู่สองคู่นะครับที่ตรงกันก็คือสองเก้ากับสองศูนย์ สองเก้า สองศูนย์นี้ก็ให้ดูไว้ก่อนนะครับเพราะเลขราชยังไม่ได้ทำอะไรนะครับแค่เช็คดูว่ามันตรงกัน สำหรับ เด่นห้านะครับมีแค่สี่คู่นะครับเพราะไม่ตรงกับ คุมบนคุมล่างไม่ไม่ตรงคุมบน ชุดคุมบนคุมล่างไม่มีห้า ชุดบุกันบนล่างก็ไม่มีนะครับเพราะนั้นจะมีแค่ล่างกันบนนะ ก็สันนิษฐานว่า เลขห้านะครับยังคงอยู่ในล่างนะครับ เป็นล่างกันบนอยู่นะครับ ล่างกันบนอยู่นะครับ สันนิษฐานเฉยๆนะครับผม กับล่างกันบน นะครับ ทีนี้เลขห้าก็มันก็จะเด่นอยู่นะครับ อยู่ทั้งสี่ตัวเลยเพราะว่าไม่มีตัวใดนะครับชนนะครับมีอยู่แค่ชุดเดียวสี่ตัวนี้เลขห้า ทีนี้ถ้ามาวิเคราะห์ต่อนะครับ สาม สี่ แปด หก เจ็ดนะครับ เยอะมากครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบตัว สิบแปดตัว ยี่สิบ ยี่สิบสามตัวยี่สิบสามตัวตัวเลขค่อนข้างเยอะ นะครับสูตรนะครับเลขแรกก็จะลงสูตรให้ดูนะครับในครั้งต่อไปนะครับ นะครับตัวติดบนล่างนะครับตัวติดบนล่างเอาสูตรให้ดูทำให้ดูเลยแล้วก็เอาตัวเลขเหล่านั้นที่ได้นะครับมาคัดออกจากชุดเต็มนะครับ ซึ่งเลขแรกก็ทำไว้แล้วบางส่วนนะครับ นะครับก็ต้องมาเคาะกันใหม่ครับ มาเคาะกันเกากันใหม่นะครับเพื่อให้มันนะครับกระชับขึ้นนะครับ ครับก็ สอง สอง โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผม เลขแรกก็อยาก นะครับ ให้ดูกันตรงนี้ใหม่นะครับ นี่ครับ ตรงเลขห้าสิบนะครับชุดคุมบนล่างนะครับชุดคุมบนล่าง ซึ่งมีศูนย์ห้านะครับแล้วก็ชุดบน กันล่างก็มีห้าสิบนะครับ เท่าที่เลขราชสังเกตดูนะครับ นะครับทั้งสามกรุ๊ปนี้ครับที่ชุดบนกันล่างล่างกันบน ตัวใดที่มันชนนะครับพยายามคัดออกมาก่อนนะครับ คัดออกมาก่อนแล้วค่อยไปเอาตัวเด่นตัดนะครับ ไม่งั้นจะเสียแบบนี้ครับเลขราชก็นะครับ ในครั้งนี้ก็จะพยายามดูว่าสูตรนี้ครับสูตรนี้วันนี้นะครับ ตัวใดมันชนกันบ้างจะคัดออกมาก่อนก่อนจะเอาเลขเด่นไปตัดนะครับ นั้นให้ เอฟ ซี เข้าใจนะครับว่า การทำสูตรนั้นนะครับมีการรับฟังช่องเลขอธิบายเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ก็วันนี้ก็ให้สูตรเต็มไปก่อนนะครับผมพร้อมตัวเด่นนะครับคือสองกับห้า สำหรับสองกับห้านั้นเลขราชเน้นไปที่สอง สอง คือชอบนะครับไม่ใช่เน้นคือชอบครับชอบที่สองมากกว่าห้า ครับเพราะห้าเพิ่งมาห้าเพิ่งมาล่างมาบน แต่เราก็เห็นแล้วนะครับว่า ห้ามีโอกาสจะมานะครับเพราะว่ามันมีคู่เดียวนะครับ มีคู่เดียว แล้วไม่ใช่คู่เดียวมีอยู่แท่งเดียวห้าสี่คู่นะครับซึ่งเลขราชสันนิษฐานว่าอาจจะมาล่างกันบน ซึ่งงวดที่ผ่านมาตะกี้มีทั้งบนทั้งล่างคือเลขห้า เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบนะ ว่ามันจะเป็นยังไงมายังไงนะครับ ส่วนตัวบนกันล่าง จะเห็นได้ว่านะครับยี่สิบตัวนี้นะครับ สี่ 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 สิบหก สิบหกตัวนะครับสิบหกตัว สิบหกตัวก็เหลืออยู่ สาม สี่ สิบสอง สิบสามตัวนะครับ สิบหกตัวสิบสามตัว นะครับคัดออกไปแค่สามตัวตัวเลขค่อนข้างสูงคัดออกไปเก้าเก้า เก้าศูนย์และเก้าหนึ่ง ทีนี้ถ้ามาดูนะครับถ้ามาดู หกนะครับ กับชุดข้างบน มีหกอะไรบ้างครับที่มันตรงกันมีไหมครับ หกแปดมีไหม หกแปดก็ไม่มีนะครับ เจ็ดนะครับเจ็ดตรงตัวไหนบ้าง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ก็ไม่ตรง ถ้าไม่ตรงก็นะครับ ตัวเลขอาจจะเป็นตัวเด่นต้องตัดนะครับก็จะเหลือตัวน้อยมากนะครับแต่ต้องมาไล่สูตรที่เลขราชบอกไว้เลขราชจะลงสูตรให้ดูนะครับ ลงสูตรให้ดูในการตัดเลยนะครับ ถ้าดูตามนี้นะครับถ้าดูตามนี้ ก็จะไปติดที่ถ้าสามก็ไปติดนะครับ เลขราชก็ วิเคราะห์เลยครับ สามแปดก็ไปติดสามแปด สองแปด ติดช่องนี้อยู่ สามสี่ สามแปด สามแปด สี่แปด สองแปด หกแปดมีไหมครับหกแปดบล็อกไว้ก่อน หกแปด เจ็ดแปดมีไหมครับเจ็ดแปดมีครับบล็อกไว้ก่อน นะครับบล็อกแล้ว mark สีไว้เลยนะครับ นะครับจะได้ตัวเลขน้อยๆลงนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับมาดูว่า เหลืออะไรบ้างครับ สี่แปดหก หกเจ็ด เจ็ดหกเจ็ด เลขหกมีไหมครับหกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ด หกเจ็ดไม่มีครับ ตัวเลขนะครับค่อนข้างน้อยแล้วครับทีนี้นะครับผม น้อยลงแล้วตัวเลขเหลือแค่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด คู่ครับผมสิบเจ็ดคู่เท่าที่มีตอนนี้นะครับ สิบเจ็ดคู่แล้วนะครับผม อาจจะมีลดมีเพิ่มเดี๋ยวต้องไปดูสูตรย่อยนะครับผม สลับคลิปเต็มนะครับผมกับคลิปสรุปลาวพัฒนาในวันนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับ คงจะได้รูดหกกันไว้อยู่นะครับ เอฟ ซี ครับเพราะเลขราชเคยแนะนำไปแล้วนะครับ ให้รูดกันไว้นะครับส่วนคู่เจาะนะครับ คู่เจาะนั้นให้เป็นผลกำไรนะครับให้เป็นผลกำไร นะครับ ท้ายนี้เลขราชก็ขออภัยนะครับ ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมที่ตัด ตัวที่มันถูกออกนะครับนั่นคือห้าศูนย์ศูนย์ห้าและก็ห้าหกนะครับ ยังไงขอให้วันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับเป็นวันที่ มีโชคมีชัยโชคดีของ เลขราช เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ชมทุกท่านที่ชม เลขราช สำหรับท้ายนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินแสนนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีโชคมีลาภนะครับ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนเลยนะครับ รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ